สวัสดีครับวันนี้พบกับร้านบ้านของเล่นอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้เรามีของเล่นนะฮะที่เรียกว่ายอดฮิตตลอดกาลจริงๆนะฮะเพราะว่าผมขายมาเป็น10 ปีเนี่ยมีน้องๆหนูๆลูกค้า ถามมาตลอดเลยนะฮะสามารถที่จะเล่นได้คนเดียวก็ได้หรือว่าเล่นหลายๆคนก็ได้นะครับเป็นของเล่นที่ดูแล้วเพลินมาก เดี๋ยวเรามาดูฮะมันคืออะไรนะครับ นี่นะครับ มันก็คือเจ้าชุดนี้เนี่ยก็คือของเล่นเบย์เบลดนะฮะเดี๋ยวเราเอามาให้ดูนะครับว่าในชุดนี้เนี่ยมันมี อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในนะฮะว่ามีอะไรบ้าง ตัวนี้จะเป็นชุดรวมนะฮะ ก็นี้คือสายสำหรับดึงนะฮะนี่นะครับในชุดก็ จะมีมาให้ หลายตัวอยู่นะฮะก็จะมีตัวนี้จะเป็น ด้ามที่ถือสำหรับ ยิงนะฮะยิงตัวเบย์เบลดหรือว่าจะมีเป็นแบบใช้ถือยิงจากอย่างนี้ก็ได้นะฮะมีให้เลือกนะฮะนี่เป็นสายเป็นเชือกดึงนะฮะเป็นเชือกดึงแล้วก็มีตัวเบย์เบลดเนี่ย4ชุดเห็นไหมฮะ แล้วก็มีตัวนี้เป็นจุกที่ไว้เปลี่ยนด้านล่างนะฮะอันนี้ก็หัวที่อยู่ด้านบนเดี๋ยวเราแกะออกมาดูนะครับ อันนี้จะเป็นตัวด้ามมันนะฮะ นี่นะครับ ด้ามที่สำหรับใส่ เจ้าตัว นี้นะครับ ใส่กับเจ้าตัวยิงนี่นะครับ คือสองอันนี้เอามาประกอบกันนะครับอย่างนี้นะฮะ ใส่เข้าไป นี่นะครับ แบบนี้เห็นไหมฮะเราก็จะได้ที่ยิงนะครับส่วนสายตัวนี้ก็สำหรับ ใส่เข้าไปอย่างนี้แล้วก็ดึงอย่างนี้นะครับนี่นะครับ อย่างนี้นะครับ นี่ก็ใช้อันนี้แล้วเราก็เลือกนะครับตัวเบเบดนะฮะว่าเราเอาพวกนี้ออกมาให้หมดเลยนะฮะ ออกเรียงดูนะครับ ออกมาจาก ตรงนี้ให้ดูเลยแล้วกัน มี4อันนะฮะมี4ชุด มี4ตัวให้เล่นนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นฐานที่ใช้สำหรับกับเปลี่ยน จุกพวกนี้นะฮะนี่ ตัวนี้นะครับเอาไว้เปลี่ยนกับจุกพวกนี้นะครับ ใส่เก็บไว้ก่อนนะฮะเรา ส่วนพวกนี้เนี่ย เอาไว้เปลี่ยนด้านหน้าของตัวนี้นะครับเนี่ย สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่ยิงอีกแบบหนึ่ง ตัวนี้ก็ เล่นได้อีกแบบนะครับ สามารถใช้เปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ นี่นะครับเราก็ สามารถเอามาใส่เล่นได้นะฮะใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ใช้ดึงอย่างนี้นะครับ ลองให้ดูนะฮะ นี่ นะครับมันก็จะหมุนแบบนี้นะครับ อันนี้ใช้ดึงแบบนี้นะครับเล่นง่ายนะฮะแล้วแต่ว่าชอบแบบไหนนะครับ นี่อย่างบางคนก็ชอบแบบคลาสสิกก็คือรุ่นตัวเก่านี้นะฮะใส่ตรงนี้นะครับ ก็สามารถเลือกตัวใส่เข้าไปได้นะครับ นี่นะฮะใส่แล้วก็ ดึงได้ครับ อย่างนี้นะครับ ตัวนี้เป็นที่ยิง ทีนี้เนี่ย <coughs> วิธีเปลี่ยนเจ้าตัว ข้างหน้าเนี่ยนะครับ เนี่ยอย่างเปลี่ยนไส้เปลี่ยนเหล็กก็หมุนตรงนี้ออกนะฮะโดยใช้เจ้าตัวนี้เป็นที่หมุนนะครับ นี่นะครับก็ใช้หมุนตรงนี้เลยนะครับ หมุนออกนะครับเนี่ยแล้วก็เอาตัวนี้ออกนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เนี่ยก็จะเอาออกมาได้อย่างนี้นะฮะแล้วก็ถอดเปลี่ยนได้เลยนะครับตัวนี้ก็ถอดได้ สามารถเปลี่ยนได้ อันนี้คือแบบ ต่อให้มันสูงขึ้นนะฮะคือฐานที่มันแถมมาเราก็จะประกอบ แล้วแต่นะครับว่าจะประกอบแบบไหนนะฮะเราก็ไขให้แน่นนะครับ เบย์เบลดชุดนี้นะฮะสามารถที่จะนำไปปรับเปลี่ยนตกแต่งใหม่ได้นะครับน้องๆสามารถเล่นได้ตามจินตนาการของน้องเลยมันรวมกันได้หมดนะวิธีประกอบก็ไม่ยากนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ให้ด้วยนะครับก็น้องๆที่สนใจก็คอมเมนต์สอบถามเข้ามานะฮะหรือว่าติดต่อทาง LINE ID ของร้านนะครับยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามกันไว้นะฮะกดตัว i นะฮะเพื่อดูคลิปอื่นๆของร้านนะครับแล้วก็กดที่รูประฆังนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆปกติเราจะพบกันทุกวันศุกร์นะเวลา 18 นาฬิกาหรือ 6 โมงเย็นนะฮะกับคลิปใหม่ๆของเรานะฮะแล้วก็ยังไงก็วันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะวันนี้สวัสดีครับ